สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเช่นเคยเด้อครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางตัวเลขที่ว่า มาสรุปข้อมูลให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมครับเพื่อเป็นข้อมูลในการตามต่อเด้อครับผมครับลาวพัฒนางวดวันที่ ห้ากุมภาพันธ์หกสิบเจ็ดที่ผ่านมาครับผมครับ เลขออกครับพี่น้องเนาะ ออกเบิ้ลครับผมออกเบิ้ลสองสองลางครับ เลขบนออกสองหกสาม แล้วก็เลขล่างออกสองสองครับ เป็นที่น่าเสียดายครับพี่น้องเนาะครับผมครับเลขหกสามครับ แทบสิบ่มีจักสำนักเลยครับผมครับแต่ว่าหกอ่าแต่ว่าสองสองนี่มีอยู่ครับพี่น้องเลขเบิ้ลครับ วันจันทร์กับมักเบิ้ลอีหลีครับพี่น้องเนาะวันจันทร์นี่มักเบิ้ลอีหลีครับ เบิ้ลสอง ครับ เอาในคลิปนี้ก็จะมาสรุปให้พี่น้องเบิ้งครับผมเพื่อเป็นข้อมูลในการตามต่อครับผมครับเสียดายครับพี่น้องเนาะเลขหลายชุดที่ กองมาเชียร์ครับผม ทำให้พี่น้องเบิ้งตามสถิติตามข้อมูลงวดที่ผ่านมาหรือว่า สองสามงวดที่ผ่านมา เดินดีครับผม พ่อมาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ้ง ครับกับแปรไปครับพี่น้องเนาะ ครับโดยเฉพาะ เลขคนภูเขาครับผมพี่น้องก็เห็นไปน้ำกันอยู่ดิครับพี่น้องเนาะว่า เลขเพิ่นมาจังสี่ข้องนี่เขาจังสี่ครับผม ครับพ่อมา จับคู่ให้ผ่านไปอีกทางหนึ่งครับผมแต่ว่าก็เฉียดไปแต้มเดียวครับผม ครับจับคู่ได้หกสองครับพี่น้องเนาะเลขออกหกสาม ครับ แล้วก็ เลข วี ไอ พี ครับผม งวดที่ผ่านมา ก็นานๆเพิ่นให้รูดสามครับ พอมางวดนี้ครับผมเพิ่นให้รูดหนึ่งครับเป็นที่น่าเสียดายครับ ในใน ในงวดนี้ครับผมเดี๋ยวจะเปิดตัวอีกเส้นหนึ่งได้ครับผมครับก็ซ้อมเบิงอยู่ครับพี่น้อง ซ้อมเบิงอยู่ อ่าประมาณ สองเส้นนี่แหละครับผมที่ซ้อมเบิงครับ เพิ่นให้หนึ่งกับสองครับผมงวดที่ผ่านมาครับแต่ว่าเพิ่นก็ อ่าเด่นหนึ่งแหละครับผมอีกเส้นหนึ่งเพิ่นเด่นหนึ่งครับผมเพิ่นบอกอยู่ว่าเด่นหนึ่งร่องสองครับ อ่าถือว่าสองมาครับผมครับถือว่าสองมานี่เป็นเซียนใหม่ได้อครับผมที่ อ่านำเชียร์พารวยได้ ขอซ้อมเบิงสักงวดเบิงครับผม ครับ อีกอีกท่านหนึ่งเพิ่นกะให้หนึ่งกับสองคือกันครับผมก็เข้าที่สองครับ แล้วก็ย้อนหลังไปก็ถือว่าเลขเพิ่นนี่โอเคครับผมเดี๋ยวเอามาให้พี่น้องเบิงพิจารณาเบิงไปนำกันครับเทียบชวนเบิงหลายๆสำนักครับผมครับ จะขอเปิดตัวอีกสองสำนักได้ครับผม ครับ แล้วก็เลขของปูหาเจ็ดแปดครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวตามพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมครับปูก็ส่งให้ต่องวดครับ อ่าเลขปูกับเขาดีครับผม งวดนี้ปูเลยส่งมาให้ครับผมครับ เอา ในคลิปนี้ก็จะมา สรุปข้อมูลนะครับพี่น้องสู่กันต่อตามกันต่อครับพี่น้องเนาะครับจันทร์พุธศุกร์เนี่ยครับผม ครับวันพุธนี้ อ่าข้องเก่าเด็กก็เฮ็ดกับสิเฮ็ดที่เก่าเลยครับผมเพราะว่าเลขก็ เสียว่ากันยังสิมาในทิศทางจับคู่คือเก่าอยู่ครับผมอย่างเช่นคนภูเขาจังซี่ครับผม ลองไปเบิ่งน้ำกันครับพี่น้องเนาะในงวด วันที่เจ็ดครับผมวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์หกสิบเจ็ดสู่กันต่อตามกันต่อเด้อครับพี่น้องครับผมสู่กันต่อครับผมครับ ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องซี่ครับผมครับ อ่ะพ่อจับคู่แล้วครับไปอีกไล่ต่างครับพี่น้องเนาะเลข หลอด แหหลอดดังออกไปครับผมเอา ไปรับชมรับฟังน้ำกันเลยครับผมก่อนที่จะไปรับชมรับฟังครับเก่ามาเชียร์นำเชียร์พารวยก็ขอกราบขอบพระคุณปูขอบพระคุณทุกๆเซียนเด้อครับผมครับ ไปเบิ่งข้อมูลกันเลยครับพี่น้องเนาะงวดที่ผ่านมาครับผม เอาครับพี่น้องครับผมสำนักแรกพ่อแสวงครับผมครับพ่อแสวงเพิ่น เพิ่นเอาสูตรที่ว่าเด่น ศูนย์สองสี่ครับผมที่เขาสี่งวดก้อนนั้นแหละงวดนี้ หากุมภาเพิ่นก็เลยให้ศูนย์สองห้าอ่ะศูนย์สองแปดครับผม ครับศูนย์สองแปด แล้วก็ประกบ สองห้าแปดครับผมเลขไหลเลขไหลเลขไหลเพิ่นจะมีอยู่ สี่ตัวครับผมเก้าสองห้าแปดเพิ่นเอาเก้าออกครับผม ตัดถึกตัวอยู่ครับพี่น้องเพิ่นเด่นสองเพราะว่าสองชนกัน ประกบคู่สองสองครับผม ประกบคู่สองสอง ครับ เข่าตัวเบิ้ลครับพี่น้องครับ พ่อแสวงครับ พ่อก็มีเลขไทยอยู่ครับผมเดี๋ยวก็มาเชียร์จิบ ตามนำเสนอให้พี่น้องซี่ครับเพราะว่าเลขไทยเพิ่นเดินดีครับ แม่มะลิฉัตรครับพี่น้องเนาะแม่มะลิฉัตร ครับ วิ่งลูดไม่มาแต่ว่าเด่นต้องมานี่เขาที่สามเลยก็ กันเบิ้ลครับผมเข้าสองสองครับ แม่มะลิฉัตรนี่ก็ ครับเลขนี่เดินดีครับพี่น้องเนาะเด่นต้องมาเดินดีอยู่ครับงวดนี้เพิ่นกันเบิ้ลไว้ครับผมวันจันทร์กับมักเบิ้ลนี่ลีครับพี่น้อง วันจันทร์กับวันศุกร์ครับผมชอบเบิ้ลครับ ต่อมาพอเสิร์ชครับพี่น้องเนาะครับผม เด่นลองกันครับผมไปเขาที่กันได้ครับผม วิ่งลูดเพิ่นลุดครับผมว่างหันกระลุดงวดนี้กระลุดครับผม หนึ่งกับแปดไม่มาเขาเลขวินบวกหน่วยครับผมหลักหน่วยบวกวิน ครับ หกสี่แปดหนึ่งสามห้าครับผม หกกับสาม หกสี่แปดหนึ่งสามห้า เลขวินเพิ่นเข่าครับ จับคู่ หลุดไปครับผม ครับพอเสิร์ชให้หกสี่ครับผม เนี่ยครับพี่น้องเป็นที่น่าเสียดายเนาะ ครับวิ่งรูดหนึ่งกับสองเลขติดบนล่างห้าหกเจ็ดห้าเจ็ดหกนี่ครับ ประกบได้สองหกครับพี่น้องเนาะเลขออก สามหกหกสาม แต่ว่าเลขเพิ่นก็ถือว่าวิ่งรูดมาครับผมสอง แล้วก็เลขติดบนล่างมาที่หกครับ ไปบนไปล่างแยกกัน เสียดายครับพี่น้อง งวดก้อนนานี่ก็เข่าครับผมหนึ่งสามอยู่นี่ ก็เห็นอยู่แล้วครับพี่น้องเนาะเก่ามาเชียร์ก็เลยเฮ็ดให้เบิ่ง งวดนี้เพิ่นไปอีกทางครับผมเสียดาย ก็สิเฮ็ดคือเก่าแล้วครับพี่น้องเนาะเฮ็ดคือเก่าครับผม ลองเบิ่ง ครับเพื่อเข่าครับผม พี่พรครับพี่น้อง เพิ่นโทรมากำชับอีกรอบครับผมหลังจากที่เพิ่นลงคลิปแล้วครับ วิ่งบนหนึ่งกับหกเข้าหกครับตัววิ่งบนนี่เดินดีได้อครับผม เดินดีเสียดายบ่ได้จับคู่กันครับพี่น้องเนาะ ครับ ออกหกสามเพิ่นว่าระวังเลขเบิ่นหรือว่าเลขพี่น้องครับผมงวดนี้ ครับแม่นความเพิ่นนี่ดีครับผม ครับ นี่ก็เป็นอีกสำนักหนึ่งครับผมที่เพิ่นอ่าเดินดีบนครับผมเดินดีบนครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมาตามต่อให้พี่น้อง เอฟ ซี เช่นเคยเด้อครับผมครับเก็บเป็นข้อมูลไว้ครับผม ครับเก็บเป็นข้อมูลไว้ครับผม ครับพี่น้องครับผมครับนี่ก็เป็น ข้อมูลมาให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมเก็บเป็นข้อมูลไว้ครับพี่น้องเนาะงวดที่ผ่านมาครับผมสู่กันต่อตามกันต่อเด้อครับพี่น้องวันพุธที่เจ็ด กุมภาพันธ์หกสิบเจ็ดครับผมครับก็จะมีเซียนอีกสองสำนักด้วยครับผมที่จะ หามานำเสนอแนวทางให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมครับก็ถือว่า ซ่อมเมืองกับเพิ่นให้หนึ่งกับสองครับผมหันเข้าตัววิ่งอยู่ครับผม เข้าตัววิ่ง ชวนกันทั้งสองสำนักเลยครับผมที่เพิ่นสิมาใหม่นี่ที่ อ่าเก่ามาเชียร์ได้ซ่อมเบิงครับ เดี๋ยวจึงได้กลับมาตามกันต่อครับพี่น้องเนาะสู่กันต่อครับผมครับเซียนที่เพิ่นลดไปกะอย่าเผลอได้อครับผมวันพุธนี่ครับผมเอาแขนแขนเต็มๆครับพี่น้องเนาะ ครับลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งครับ เอาถ่ายคลิปนี้เก่ามาเชียร์กะ ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีเด้อครับผมถูกหวยเรื่องเงินไปน้ำกันครับลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งครับงวดหน้าก็จะเป็นเจ็ดกุมภาพันธ์หกสิบเจ็ดครับผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ครับพี่น้องเนาะครับผม คลิปหน้าเจอกันเด้อครับผมแนวทางตัวเลขของ ผู้หาเจ็ดแปดครับผมกับแนวทางตัวเลขที่กองมาเชียร์จะขอเปิดตัวครับผมเซียน มาใหม่ครับพี่น้องเนาะที่เพิ่นให้หนึ่งกับสองงวดที่ผ่านมานั่นครับผมครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ